อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูที่เราเก็บได้นะคะ แล้วก็เอามาล้างนะคะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เห็ดมันปู สวยมากเลย อันนี้จะเป็นเห็ดมันปูนะคะ ทุกคนเหลืองเต็มพื้นเลยนะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่แหวนก็จะเริ่มเก็บแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดี ชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าป่ามาเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันปูเริ่มออกแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเห็ดมันปูกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ยังไม่กดติดตามแหวนก็ขอฝากให้กดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ ดอกเหลืองๆเลยค่ะ เห็ดมันปูของป่าเขากระโดงที่นี่นะคะ ดอกก็จะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่สุดแล้วนะคะ ทางดอย ทางเขาทางนู้นเขาเห็ดของเขาก็จะดอกใหญ่นะคะ แต่ว่าฝั่งทางนี้เห็ดจะดอกเล็กนะคะ เยอะอยู่นะนี่ สำหรับใครที่เข้ามาเยี่ยมบ้านแล้วนะคะแหวนยังไม่ได้ตอบกลับ ตอบช้าบ้างอะไรบ้างแหวนก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านของทุกคนนะคะ ฝากทุกคนเข้ามาติดตามด้วยนะคะ ดอกใหญ่ๆเหลืองเต็มพื้นเลยนะคะทุกคน เยอะมาก เยอะมากดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ยุงก็เยอะเยอะ ยุงก็เยอะเห็ดก็เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่ารกนะคะ ป่ารกชื้นป่ารกทึบนะคะ ยุงก็เยอะ ตั้งแต่มาในยุงกัดตลอดเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆเหลืองๆเลยนะคะ เห็ดมันปูค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ ต้องรีบเก็บแล้วก็รีบเดินต่อนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เห็ดมันปู เยอะเต็มพื้นไปนู่นเลยนะคะ เหลืองเต็มพื้นเลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ แหวนก็จะเอาไปปรับปรุงนะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ดอกก็จะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ ใหญ่สุดแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนเข้าป่ามาหาเก็บเห็ดมันปูอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดมันปูที่เราเจอเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเก็บเห็ดมันปูที่ป่าเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ดอกแค่นี้เขาก็จะบานแล้วก็จะเปื่อยทิ้งนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ดอกจะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ เยอะอยู่นะคะ เก็บเห็ดมันปูกันค่ะ ดอกของเขาก็จะใหญ่สุดแค่นี้นะคะ อันนี้เขาเริ่มบานแล้วนะคะ อีกสักวันสองวัน พรุ่งนี้ก็ใกล้จะเปื่อยแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ไม่เก็บ เพราะว่าฝนทุกวันเลยนะคะช่วงนี้ และดอกของเขาก็จะโตแค่นี้นะคะ โตสุดแล้วนะคะ จะไม่โตมากไปกว่านี้แล้ว เจออีกแล้วนะคะ เห็ดมันปู ยุงก็เยอะมากเลย ถ้าใครเข้าป่านะคะ แนะนำให้พกยากันยุงมาด้วยนะคะ เพราะว่ายุงเยอะจริงๆค่ะ เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกนะคะ นี่ ดอกใหญ่ขาใหญ่มากเลยค่ะ เห็ดที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ยังไม่ได้ล้างน้ำก็จะมีแต่ดินหน่อยเพราะว่าฝนตกนะคะ ช่วงนี้เมื่อคืนฝนตก นี่ก็จะเป็นเห็ดเพรส ดอกใหญ่ๆสวยๆค่ะ เหลืองๆสวยๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ ยุงก็เยอะ ดอกเหลืองๆใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ยยุงเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปูที่เราเก็บได้วันนี้นะคะแหวนก็จะตัดขาแล้วก็ทำการล้างนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะคะ สำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ